สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะสำหรับวันนี้ครับนะน้องมาอัปเดตนะครับนะของพระอาจารย์สุริยันให้นะครับสำหรับใครรอลุ้นอยู่นะเดี๋ยวผมกำลังหาลุ้นโชคให้นะครับนะสำหรับใครที่ชอบนะครับแบบเปิดแล้วนะครับได้เลือกเนื้อได้เลือกบูชากันเลยก็มีมาแบ่งปันกันครับสำหรับวันนี้ครับนะนี่คือชุดที่มีอยู่นะครับนะชุดที่มีอยู่นะครับก็หมดชุดนี้ก็ ไม่มีแล้วนะพี่นะนอกจากอาหารลังมาได้เพิ่มนะครับเพราะตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็ตกองค์ละ400นะครับถ้าแบบซีนเดิมนะครับแบบยกลังนะครับไม่ได้แบบแยกองค์นะถ้าแยกองค์พี่แพงแน่นอนนะครับถ้าแยกองค์แพงแน่นอนพี่นะครับเดี๋ยวเรามารับชมเลยพี่นะฮะชอบถูกใจกันสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรนะครับของผมที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันเลยนะพี่ๆนะ รายการแรกครับมาเป็น ตะกรุดทองคำกันก่อนเลยพี่ชายครับนะฮะตะกรุดทองคำก่อนเลยครับนี่ รายการนี้ครับ นี่ฮะ ด้านหลังนะครับเป็นพิมพ์พระอาจารย์สุริยันนะครับนะฮะเป็นพิมพ์พระอาจารย์สุริยันนะครับนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์186นะครับเลขโค้ดเบอร์186นะครับด้านหลังเป็นพระอาจารย์สุริยันนะครับเป็นเนื้อตะกรุดทองคำครับรายการนี้ครับตะกรุดทองคำนะรายการบนเลยพี่ชายนี่ฮะ นี่ครับสายลุงมหาเทพตะกรุดทองคำแท้ครับนี่ครับ เนี่ยตะกรุดทองคำแท้นะ 96.5% นี่เท่ากับทองรูปพรรณเราเลยนะครับ 96.5% นี่ฮะทองแท้แน่นอนนะครับรายการนี้ครับผมขอเปิดราคาเดิมนะครับพี่น้องสามารถแบ่งปันกันได้เลยนะครับขอเปิดที่ราคาเดิมครับ นี่ฮะปกติถ้าพิมพ์หลวงปู่แต่ผมจะเปิดประมาณนี้จะผม นะครับเปิดที่ 1,200 บาทนะครับเปิดที่ 1,200 บาทนะครับตะกรุดทองคำนะครับราคาเดิมเราเลยพี่นะครับต่อมารายการที่2ครับโอ้โหอันนี้จะเป็นหน้าครึ่งองค์นะครับนะเป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับของหลวงปู่นะฮะนี่ครับของพระอาจารย์นะฮะสุริยันโคสปัญโยนะครับการันตีพระแท้ให้ตลอดชีพนะฮะเลขคนเบอร์161ครับนะการันตีแท้แน่นอนครับรายการนี้ครับตะกรุดทองคำนะฮะองค์รายการที่2นะครับก็ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทเท่านั้นครับรายการที่2นะฮะราคาเดิมพี่ชาย ต่อมารายการที่3ครับนะรายการนี้เป็นรายการเนื้อก้นคกครับนะเป็นพิมพ์นะทรงสมเด็จทรงเสือครับนะฮะตะกรุดทองคำพี่ด้านหลังติดจีวรหลวงปู่นะฮะด้านหลังติดจีวรหลวงปู่นะครับนี่ เลขโค้ดเบอร์พี่128นะครับเลขโค้ดเบอร์128ด้านหลังติดจีวรหลวงปู่ผมขอที่ 1,400 บาทนะครับผมขอที่ 1,400 บาทนะครับในรายการที่3ครับ ต่อมารายการที่4นะครับเอ้ยอันนี้ผมขอ 1,300 พอนะฮะองค์นี้ผมขอ 1,300 พอนะส่วนรายการนี้ผมขอ 1,400 พี่นะครับเพราะเป็นพิมพ์หน้าหลวงปู่นะครับเป็นพิมพ์หน้าหลวงปู่จะแพงกว่าอยู่แล้วพี่นะครับแล้วก็มีติดจีวรให้ด้วยรายการนี้เลขโค้ดเบอร์486นะฮะเลขโค้ดเบอร์486นะครับรายการนี้ก็ 1,200 บาทนะครับ เอ้ย 1,400 บาทพี่โทษทีครับติดตะกรุดนะครับนะนี่ฮะตะกรุดทองคำนะครับนี่ฮะได้มา4ตอนนี้มี4รายการนะครับได้มานะครับนี่ฮะ ตะกรุดทองคำครับ 1,400 บาทนะฮะเอาไปบูชากันได้เลยนะครับพี่จ่ายกันในรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ครับโอ้โหรายการนี้ครับนะครับเป็นงานลงยาแล้วก็เพ้นนะฮะหนุมานนะฮะรายการนี้เป็นลงยาพิเศษมหาเทพรายการที่4นะครับรายการรองจากด้านบนเลยนี่ครับพี่ดูการลงยาการเพ้นนะครับหนุมานมีก้อนเมฆนะครับนะด้านหลังเป็นเพ้นจีวรหลวงปู่ครับนี่ครับพระอาจารย์สุริยันนะครับเลขโค้ดเบอร์พี่เลขโค้ดเบอร์107ครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์107นะครับผมขอที่600บาทนะครับรายการนี้ผมขอที่600บาทครับนะฮะนี่ฮะราคาลุ้นก็400-500แล้วพี่นะฮะบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มค่านะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่6ครับโอ้โหรายการที่6นะครับเป็นรายการนี้ครับติดจีวรนะครับเจิมแป้งนี่ฮะเจิมแป้งด้วยนะครับนะแล้วโรยผงงาช้างนะครับปิดแผ่นทองด้านหลังหน้าเป็นหลวงปู่ครึ่งองค์ครับเลขโค้ดเบอร์282ครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์282พี่รายการนี้น้องขอที่550บาทครับนะขอที่550บาทครับนะพิมพ์ครึ่งองค์นะครับต่อมารายการที่7ครับรายการ7นะฮะด้านหลังเป็นหลังนี้ฮะผมขอแค่450บาทพอนะครับเลขโค้ดเบอร์119ครับเลขโค้ดเบอร์119ครับขอ450บาทพอครับพี่ชายรายการนี้ครับนะรายการที่7ครับ ต่อมารายการที่8ครับนะรายการนี้เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่เต็มองค์นะครับเลขโค้ดเบอร์42ครับเลขโค้ดเบอร์42ครับตะกรุดเนี่ยฮะเป็นตะกรุดเงินทองหน้าครับตะกรุดสามกษัตริย์นะผมขอที่550บาทนะครับผมขอที่550บาทครับรายการที่8นะครับต่อมารายการที่9ครับเป็นตะกรุดคู่นะครับเป็นตะกรุดคู่เลขโค้ดเบอร์117นะครับด้านหลังเป็นลายอักขระมนต์ของหลวงปู่แล้วก็ลายเซ็นหลวงปู่ครับรายการนี้นะผมขอเพียงแค่500พอครับตะกรุดคู่นะครับขอ500บาทพอครับรายการตะกรุดคู่นะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่9นะครับนะต่อมาครับเป็นรายการที่10ครับรายการที่10นะฮะราคาเดิมพี่นะครับด้านหลังติดตะกรุด3ดอกครับด้านหน้าติดแผ่นทองนะฮะเป็นหน้ากากเต็มครอบเลยหน้ากากทองครอบเลยครับนี่รายการนี้ฮะเงินทองหน้าด้านหลังครับนะเลขคนเบอร์21ครับเลขคนเบอร์21ครับรายการนี้แบ่งปันราคาเดิมครับพี่ชายราคานี้แบ่งปันราคาเดิมนะครับพี่ชายนะ มาดูกันต่อนะฮะองค์นี้ครับนะเป็นองค์ที่10นะครับนี่ฮะ รายการที่ไม่นะใช่ไหม4 6 7 8รายการที่10ครับรายการนี้พี่ยังสวยนะครับอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับเลขคนเบอร์21นะครับเดี๋ยวผมดูนะครับเนื้ออะไรนะฮะรายการนี้เป็นสนิมน้ำทองครับนี่ หน้ากากทองเต็มแผ่นนะครับด้านหลังด้วยนะครับเนี่ยหน้ากากทองด้านหลังเต็มแผ่นนะครับนี่ เลขคนเบอร์21ครับรายการนี้เปิดอยู่ที่900บาทนะครับองค์นี้เปิดอยู่ที่900บาทนะฮะดูความคลาสสิกนะครับรายการที่10นะฮะต่อมารายการที่11ครับนับหุ้มทองคำแท้ครับด้านหลังเป็นพิมพ์ปู่เต็มองค์ครับเลขคนเบอร์286ครับรายการนี้ขอที่ 1,800 บาทราคาเดิมครับขอที่ 1,800 บาทราคาเดิมนะครับรายการที่11นะครับต่อมารายการที่12ครับรายการที่12นะครับมีติดจีวรหลวงปู่เป็นปู่ครึ่งองค์นะฮะเลขคนเบอร์46พี่รายการนี้ขอที่500นะครับรายการนี้ขอที่500บาทนะครับต่อมาพี่เป็นตะกรุดเงินนะครับนะเป็นสายลุกนะครับเลขโค้ดเบอร์373ครับนะด้านหลังเป็นนะครับนะหัวใจสุริยันนะครับเป็นอักขระนะครับและก็ลายเซ็นหลวงปู่ของพระอาจารย์สุริยันนะครับโคสัพปัญโยพี่รายการนี้น้องขอเพียงแค่ตะกรุดเงินน้องขอเพียงแค่ 500 บาทนะครับขอ500 บาทครับรายการที่11นะครับต่อมารายการที่12ครับนับตะกรุด3กษัตริย์นะครับรายการที่คุกว่านนะครับคุกว่านพี่เลขโค้ดเบอร์89โรยจีวรครับนี่ฮะรายการนี้พี่ขอแค่400ขอ500 บาทพอครับตะกรุดเงินทองหน้าครับขอ500 บาทพอพี่รายการที่12ครับ ต่อมาเป็นรายการที่13ครับรายการที่13ครับพี่ชายครับรายการนี้เป็นนะฮะผมบอกเลยครับเป็น มีไม้ด้วยไม้มงคลด้วยนะครับรายการนี้มีไม้มงคลนะฮะนี่ฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อดำใบลานนะฮะว่านมหานิยมแช่น้ำมันว่านมหาเศรษฐีไม้สาราหลวงปู่คำวาคำพันธ์นี่พร้อมใช้ครับวันนี้ได้มา3องค์นะฮะได้มา3องค์นี่ผมเรียงให้นี่ครับรายการนี้พิมพ์นี้ครับนะพิมพ์แรกนะครับนะรายการที่13พิมพ์แรกเป็นครึ่งองค์นะครับรายการนี้องค์ละ 1,000 บาทนะครับองค์ละ 1,000 นะฮะรายการนี้ไม้สาราหลวงปู่คำพันธ์นะครับ ต่อมารายการที่3ครับนี่ด้านที่3ครับเป็นหลวงปู่ครึ่งอกเต็มองค์นะครับเลขค้นเบอร์271ครับเลขค้นเบอร์271ครับรายการที่14ครับนี่ฮะก็ 1,000 บาทนะครับต่อมาครับรายการที่15ครับนะฮะรายการที่15เป็นนั่งเสือนะครับนะรายการนี้เป็นพิมพ์เป็นยันหัวใจสุริยันนะครับเลขค้นเบอร์472ครับรายการนี้นะครับผมขอเป็นปันที่700 บาทพอนะครับพิมพ์นะครับไม่ใช่พิมพ์หน้าเหมือนหลวงปู่ครับนะขอ700 บาทพอครับ ต่อมารายการที่16ครับรายการที่6เป็นรายการนี้ครับนะฮะเลขคนเบอร์68นะครับนะตะกรุด6ดอกเลยพี่นะครับตะกรุด6ดอกเต็มเลยเต็มระบบเลยครับขอแค่550 บาทพอครับนะรายการที่16ครับต่อมารายการที่17นะฮะ2 3 4 5 6ต่อมารายการที่17ครับนี่ครับเป็นตะกรุดเงินคู่นะครับด้านหลังเป็นครึ่งองค์ครับพิมพ์ครึ่งองค์ที่เลขคนเบอร์100ครับเลขคนเบอร์100ไหมพี่เป็นไง100นะครับนี่ตะกรุดเงินคู่ครับขอแค่550 บาทพอครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับ รายการที่18ครับนะฮะรายการที่18ใช่ไหมพี่เป็นไง7 8 9 10 11 2 7โอ้เป็นยังไงพี่นะเป็นยังไงครับ ผมน่าจะผิดเลขละ7 14เอาใหม่นะไม่นี่14นะ แล้วก็อันนี้ อันแรก15 16 17 18 19องค์นี้องค์ที่20นี่เอาโทษทีพี่ มั่วเลยนะครับองค์ที่20นะครับรายการนี้พี่เอาไป450 บาท นะฮะต่อมาองค์21นะครับเป็นตะกรุดเงิน3ดอกเลยฮะโอ้โหด้านหลังไม่พิมพ์หลวงปู่พี่คลาสสิกจริงรายการนี้คลาสสิกเลยครับนี่ เลขคนเบอร์436ครับเลขคนเบอร์436ครับนี่คลาสสิกเลยนะฮะรายการนี้คลาสสิกเลยครับรายการ21นะครับนี่ผมขอไปนะครับพิมพ์หน้าหลวงปู่ครับผมขอ550 บาทพอครับนะฮะรายการนี้นี่ฮะสวยๆเลยครับนะฮะรายการนี้รายการ21นะครับ ต่อมารายการที่22ครับรายการ22ครับเป็นองค์นี้เลยพี่โอ้โห เป็นสวยปิดแผ่นทองข้างหลังด้วยครับด้านหน้านี่ตะกรุดเงินพี่เอาไปพี่องค์นี้500นะครับ500 บาทนะครับต่อมารายการต่อไปพี่ตะกรุดเงินคู่นะครับตะกรุดเงินคู่นะสายลุงพี่ด้านหลังไม่พิมพ์เต็มองค์นะครับเลขโค้ดเบอร์166นะองค์นี้ตะกรุดเงินคู่ผมขอ550พอนี่ครับต่อมาครับรายการต่อไปครับ รายการที่24พี่ตะกรุดเงินทองหน้าครับนะตะกรุดเงินทองหน้าพิมพ์หน้าเหมือนปู่พี่องค์นี้ของขอที่550เพียงเลือกดูนะครับพี่ชอบเงินคู่หรือชอบลายนี้ลองเลือกดู550เดียวกันครับเลขโค้ดเบอร์144ครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์144ครับรายการที่25 24ครับ21 22 23 24นะครับต่อมารายการ25ครับนะตะกรุดเงินคู่เหมือนกันพี่ด้านหลังเป็นยันนะครับรายการ25ตะกรุดสามกษัตริย์ครับเงินทองนาคนะครับรายการ25เงินทองนาคผมแบ่งปันพี่น้องเบาพอนะ500 บาทนะครับ ต่อมารายการที่26ครับ26นะครับเป็นพิมพ์เต็มองค์หลวงปู่ปิดแผ่นทองครับเลขโค้ดเบอร์84ครับเลขโค้ดเบอร์84พี่รายการนี้500นะครับต่อมารายการต่อไปครับการ27นะครับ27นะครับเป็นเนื้อนี่ครับโอ้โหตะกรุดเงิน3ดอกเลยครับตะกรุดเงินเอ้ย ไม่มีรอยถลอกมีรอยแตกครับพี่ มีรอยแตกอ๋อมีรอยแตกจากโรงงานนะ เอาไงดีพี่ ไม่เป็นไร ผมขอคนที่รับได้พอพี่นะผมขอคนที่รับได้นะ ผมขอที่300ได้ไหมพี่นะ300ได้ไหมพี่300ผมปิดให้นะครับขาดทุนแน่นอนพี่นะครับแต่อย่างน้อยขาดทุน160ค่าส่งอีก50ขาดทุน200ผมขอ300พี่ นะครับต่อมาพี่รายการต่อไปครับรายการสุดท้ายครับรายการที่28นะครับนะรายการ28พี่เลขโค้ดเบอร์409ครับเลขโค้ดเบอร์409นะครับเนื้อนี้ครับตะกรุดเงินคู่เอาไปพี่องค์นี้ผมขอ450 บาทพอครับนะฮะ โอเคพี่นะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้นะฮะนะของพระอาจารย์สุริยันนะครับโคสปัญโยนะครับนะชอบถูกใจปิดถึงเข้ามาได้นะฮะยังไงวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยนะพี่ขอบคุณมากครับ